สวัสดีครับผม มื้อนี้ผมจะพามาเบิ่งชั้นวางของนะครับผม ผมเฮ็ดไว้แล้ว ผมก็สิมารีวิวให้เบิ่งนะครับผม มันดูดีแล้วก็แข็งแรงดีครับ ก็เลยมารีวิวเบิ่งครับผม ผมสินำไปใช้ในครัวนะครับ ชั้นวางของในครัวนะครับ ผมก็ใช้ไม้ฝาเฌอร่า แล้วก็ใส่เหล็กกล่องนิ้วคูณนิ้วนะครับผม เฮ็ดความยาวก็ 150 เซนติเมตร ความสูงก็ 160 เซนติเมตรนะครับ ความกว้างก็ 44 เซนติเมตรนะครับผม หน้ากว้างของไม้ฝาเฌอร่าก็ 20 เซนนะครับ นี่ครับผมเอาถังมาวางลองเบิ่ง วางใส่ลองเบิ่งหนักๆ บ่ติงบ่แอ่นเลยนะครับผม แข็งแรงแข็งปักเลยครับ ครับ วางลงเบิ่งสองถัง เอา ก็แข็งแรงดีครับผม ผมสินำไปใช้วางถังข้าวสารนะครับ แล้วก็ถังปลาร้าปลาแดกในครัวนะครับผม ถังกะละมังหม้อวางได้เบิดครับ เครื่องใช้ในครัวเฮา นี่ครับ ไม้ก็ไม้ฝาเฌอร่าลายไม้สักนะครับผม ก็ดูสวยไปอีกแบบครับ ก็ปิดทางหลังกันของเล็กๆน้อยๆกลิ้งตกลงไปนำครับ ครับผม ก็ดูสวยงามอยู่ครับผม ก็ผู้ใดอยากได้แบบนี้ก็ลองไปเฮ็ดไปทำใช้ได้นะครับผม ผมว่ามันก็ดูโอเคครับผม ผมเลยมาแชร์เบิ่งครับ แข็งแรงดีครับ ดีกว่าไม้อัด ไม้อัดถูกน้ำหน่อยนึงก็บวมก็ไปแล้วครับผม ก็เบี้ยวแล้วครับ นี่ครับผม แข็งแรงแล้วก็สวยงามดีครับ งบประมาณที่ใช้ก็ ใส่เสร็จเลยก็ประมาณ 1,300 บาทได้ครับผม ได้ชั้นเนี่ย สามชั้น 1,300 บาทนะครับผม เฮ็ดเองนะครับ เฮ็ดเองก็ยังราคาหลักพันเลยครับผม ของแพงครับทุกมื้อนี้ ครับผมก็ขอบคุณที่รับชมและติดตามชมครับผม มาแชร์เบิ่งครับผม ชั้นวางของทำจากไม้สัก เอ้ย ไม้ฝาเฌอร่าลายไม้สักนะครับผม ก็ขอบคุณที่รับชมและติดตามชมนะครับผม คลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายครับผม แค่นี้แหละครับผม สวัสดีครับ